สองงวดอะเด้ นะเขาตอนหนึ่งมาสองงวดติดติดกันเลยพี่น้องนะเป็นขนมไทยเนาะเออสองงวดติดงวดก่อนนู้นบนล่างงวดที่แล้วก็เน้นๆเลย นะ สวัสดีพี่น้องป้าปายจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง นี่นี่งวดงวดนู้นพี่น้องไอ้งวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่า สิบเจ็ด มกราคมเป็นบ่ นี่เรียกอาจารย์มีเก้าโตพี่น้องมีเก้าโต เน้นสี่โต งวดหนึ่งมกราคมเอาสิบเจ็ดมกราเป็นวันเด็กกับวันครู ให้เน้นๆคือสิบหกกับเจ็ดเก้าเน้นบนเน้นล่างแล้วก็วิ่งนะอันนี้คือวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะ นี่นี่อาจารย์ให้ส่วน งวดที่ผ่านมา ก็ให้ทั้งหมดเก้าตัวเหมือนเดิมพี่น้อง ให้เก้าตัว ให้เข้าสามหกเต็มๆเลยอ่ะดูนะ ไม่ได้ให้เม็ดเดียวเด้อแจ้งทุกคนฟังเด้อเลขนี้บ่เคยให้เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง บางคนบ่เข้าใจเนาะ เออบางคนบ่เข้าใจแนวทางที่มอบให้ บ่เคยให้เม็ดเดียวเด้อ เนี่ยเบิ่ง นี่ขนมไทยนะ บ่เคยให้เม็ดเดียว นี่ขนมไทย งวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งนะ กุมภาพันธ์วิ่งสามมันออกอะไรมันออกสามหกนี่คนเน้นให้ได้สามหกเห็นบ่ อาจารย์ให้สี่เม็ดเน้นมันจะมีสี่เม็ดเน้นคุณทำไมต้องไปเลือกเม็ดเดียวไอ้ก็ถามที่ อาจารย์ถามที่ทำไมถึงไปเลือกเม็ดเดียว เลขสี่เม็ดเน้นเนี่ยคุณเอาไปที่พี่น้องเอาไปตำที่ เนี่ยสามหกเต็มเต็มเลย เห็นบ่เนี่ยบ่แม่นว่าเสียแต่สามเจ็ดไม่เดียวก็ไปนับแต่สามเจ็ดโอ้ยพี่น้องป้องไปนี่สี่เม็ดเน้นบ่อันจักตู่พี่น้องอันบ่เฮือ บ่อันเลยพี่น้องบ่อันเลยแต่บ่เอานะนะ ไปมักเลขดังเขานะ <laughs> เออไปมักเลขดังเพิ่นพี่น้อง เห็นเลขอาจารย์กอบ่มีความหมายอาจารย์ยกมือสามเทเล่เฮ้ย มันบ่มาดอกสามนั่นนะ อย่าไปเสียเล่า ให้ไปแล้วก็ฟันบ่ถึกดอกเนี่ยพูนพวกเขาไปมักเลขดังเพิ่นพูน เออจ่ายเครื่องก็เอาสูน้ำทะเม <laughs> เจ้าฟังข่อยเด้อเจ้าฟังข่อยบ่ฟัง เราให้สามยกไปก็บ่มีประโยชน์หยังดอกเสือ ไปซื้อเราเฮ็ดหยังเนี่ยเราเฮ็ดสามเสียเบิดคลิปแล้วก็ยกเทเลนี่มันบ่มาสูพูน เลขดังเขาพูนไปนำทะเม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เครื่องกะเอาสูไปนำแต่แม่อย่าไปซ่าเด้ <laughs> บ่บ่ได้ว่าเอ่อ เพิ่นดอกเนาะเพราะว่าเลขมันดังเกินอันนี้ว่าตามหลักเด้พี่น้องเลขมันดังเกินเนาะของที่มันดังเฮาเฮาให้เฮาระวังไว้เนี่ยพี่น้องเนาะ เออมันก็ดังอีหลีได้ของเพิ่นไว้ว่าตรงๆนะของอาจารย์น็อตตี้มันก็ดังอีหลีนะแต่ว่า มันดังมากๆเฮาก็ระวังไว้นะต่อไปนี่ก็เป็นบทเรียนนี่พี่น้องนะ คันเลขดังๆนี่ ก็พยายามอย่าอย่าอย่า ก็ถอยออกมานิดนึงกันแล้วกันเนาะให้ถอยเพราะว่ามันดังเกินอีหลีบอกตรงนะเลขเลขเลขเพิ่นน่ะมันดังอีหลี ดังทั่วบ้านทั่วเมืองพี่น้อง จนโซเลบ้างสิ ผู้ใดบ่ซื้อแปดเป็นหมากัน <laughs> โอ้พี่น้องเออพี่น้องเออมันดังอีหลีพี่น้องอันนี้ยอมรับว่าของเพิ่นดังอีหลีนะเออ แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนนะจำไว้นะทุกคนจำไว้ถ้ามันดังมากๆนะถ้ามันดังเกินไปจำจำไว้นะต่อไปนะอันนี้คือคือเป็นบทเรียนนิดนึง ก็พยายามระวัง ถ้ามันดังจริงๆมันไม่ค่อยออกนะ เออถ้ามันดังธรรมดาพี่น้องมันจะมีแบบเอาจริงจะฟังก่อยเด้อ ดังธรรมดา มีโอกาสออก มีโอกาสมา ถ้าดังมากๆมากถึงมากที่สุดอ่ะ วิเคราะห์เลยว่ามันบ่ออกนะเออมันดังอีหลีพี่น้องนะ แต่ก็อยากให้มันมาของอาจารย์เขานั่นแหละแต่ว่ามันมาไม่ได้เพราะมันดังเกินไปเนาะเออเนาะแต่ก็ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์เหมือนกันเราเราก็ อยู่ในวงการเดียวกันเนาะเออ ก็เป็นกำลังใจให้ที่กันพี่น้องเนาะเออก็อยากให้มันมาแต่มันมาไม่ได้ก็เป็นยังไงพี่น้องเนาะ <laughs> เอออ่ะเลขข่อยเด้อบัดพี่น้องอาจารย์กอสายหลุดเด้งเดาเนาะเขาติดต่อกันเด้ สองงวดติดติดแล้วก็เขาเน้นเน้น เด้อเพราะอาจารย์เขาเน้นเน้นสองงวดติด ข่อยสิปล่อยให้ นะนี่อาจารย์กอนี่สิปล่อยให้ ตัววิ่งเลยข่อยปล่อยให้วิ่งตัววิ่งเลย เป็นตัววิ่งก่อนสองตัวเน้นหาลอตเตอรี่นะพี่น้องเด้อเออหาลอตเตอรี่ ก่อนไปเอานะพี่น้องฝากกระทืบแช่ซอยอาจารย์เนี่ย เบิ้งหน่อยเบิ้งหลายกระแจกให้เก่าพี่น้องมันเป็นเพจใหม่ ถ้ามันสิมาพี่น้อง หรือมันจะมาอีกบ่เอาถ้ามันสิมาเด้อเจ้านำตัวนี้ไปเลยศูนย์แปด ค่อยให้ไปก้อนรถพี่น้อง ถ้ามันจะมาเพราะว่างวดที่แล้วมันดัง หรือมันสิบ่ตลบหลังบ่เออ หรือว่าศูนย์มาปั๊บเอาแปดมาตลบหลังใส่ศูนย์แปดปั๊บเลย หืม มาบ่ล่ะ ถ้ามาก็มาเลย ศูนย์แปด จัดไหนเลยพี่น้อง มักบ่ มักศูนย์แปดบ่ ต่อไป ต่อไปนะ วันนี้เด็ดไปที่ศูนย์เลยนะพี่น้องเด้อ ไปหาลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเจอที่ไหนก็ดึงไว้เลย เนาะเออเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลักศูนย์นี่บอกตรงๆนะ ในงวดนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะมีโอกาสขายดีนะ เออน่าจะมีโอกาสขายดีมาก แต่ตัวนี้คุณพูดตรงนะ อาจจะไม่เหลือก็ได้เด็ดตัวเนี้ย ถ้ามีติดแปดศูนย์แปดเนี่ยอาจารย์ว่าจะขายดีด้วย นะ ถ้ามันจะมางวดนี้อาจจะมาที่ศูนย์แปดเพราะว่ามันดัง อ่ะเผื่อมันมาเราก็ติดไว้อย่าไปทิ้ง เจ้าพี่น้องเด้อ อ่ะเจ็ดร้อยท่านดูต่อพี่น้องจ๋าดูต่อนะ ศูนย์ต่อไปนะศูนย์ต่อไปที่จะมีโอกาสมา จะมีโอกาสมา ไม่แพ้กันเลยพี่น้องนะไม่แพ้กันเลยเป็นศูนย์ เจ็ด เดี๋ยวพี่น้องเด้อศูนย์เจ็ด อ่าอาจารย์ขาไปต่อ นะไปต่อเด้อ ไปต่อนะ หก ดูดูตำแหน่งหกนะหกตำแหน่งเนี้ย มันไหลมาสองงวดใช่ไหมเพราะว่าปกติเก้าเก้าไหลมาสามงวดหก อาจจะมาอีกสักงวดไหมเพราะว่ามันมามันมาแค่สองงวดเอง นะมันมาแค่สองงวดเองมันอาจจะไหลมาเป็นที่สามงวดก็ได้ นะ อาจารย์หนุมานว่าถ้ามันจะมาหกมันก็จะดีดมาหลักเก่าเลยคือ หลักสิบบน เนี่ยหรือจะเป็น ศูนย์หกเนี้ยเห็นไหมนี่เห็นไหม ศูนย์ศูนย์หกเนี่ยอาจารย์เนี่ยศูนย์หก นี่นี่ศูนย์หกนะ สังเกตนะเลขวันนี้มันจะเรียงเงี้ยศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด มันจะเป็นการเรียงไปเลย เนี่ย มันจะเป็นการเน้นเน้นให้ แต่เด็ดที่สุดนะ อ่าพี่น้องจ๋าฟังฟังข่อยเด้อฟังอาจารย์เด้อ เด็ดที่สุด คุณรู้ไหมว่าอาจารย์ให้ดูสถิติตั้งแต่เริ่มต้น สถิติตั้งแต่เริ่มต้นที่ไล่ให้ดูไล่ให้ดูไล่ให้ดูมาศูนย์อะไรที่มันมาประจำ เห็นบ่ที่ไล่ให้เบิ่งสถิติมึงวังนึงอ่ะนะ มีศูนย์อะไรที่มาบ่อยที่สุด ให้เบิ่งมาอีกเด้อศูนย์อะไรที่มาบ่อยมาประจำขยันบ่อยๆหูบ่ เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องนี่คือรัฐบาลไทยนะนี่คือรัฐบาลไทยมีศูนย์หก มีศูนย์สาม มีศูนย์เก้า มีศูนย์สาม มีศูนย์ห้า มีศูนย์สามสามศูนย์ มีศูนย์สอง มีศูนย์เก้าศูนย์เก้าก็มาบ่อยนะ มีศูนย์เก้ามันมันจะมีมันจะมีสองตัวนี้มาบ่อยคือ ศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์เก้า และก็ศูนย์อะไรศูนย์สาม สองตัวนี้ถ้าเป็นขนมไทยหรือรัฐบาลไทยสองตัวนี้ถ้าเป็นหลักศูนย์ขยันจริงๆ เพราะว่าศูนย์ตำแหน่งศูนย์เก้ามันออกไปแล้วจะฟังนะศูนย์เก้ามันออกไปแล้วรอบต่อไปมันจะออกตัวนี้เลย ตำแหน่งนี้น่ากลัวที่สุดคือเม็ดนี้แหละ เข้าใจบ่เม็ดนี้คือมันน่ากลัวที่สุดเนี่ยเพราะว่าศูนย์เก้าไปแล้วนั่นแหละตัวนั้นแหละนำไปเลยพี่น้อง เสื้ออาจารย์รถนะ นะ และก็ตำแหน่งศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์สามสามศูนย์ มาบน สองรอบเลย หนุมานว่าศูนย์วันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์มาคือศูนย์สาม ขายดีด้วยนะ ศูนย์สามล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงสี่เม็ดเน้น capture พี่น้องจ๋าสี่เม็ดเน้นงวดนี้อาจารย์กอฟันศูนย์รูดศูนย์วิ่งศูนย์เน้นศูนย์อัดศูนย์ หมักบอ สี่เม็ดเน้นพี่น้องเลี่ยงกันไปโลดคัดให้แล้ว <laughs> เออคัดให้เลยพี่น้องเด้อคัดให้แล้วมักบ่มักกับพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อเออ มื้อนี้กะ คำนวณให้เต็มที่พี่น้องวิเคราะห์ให้ฟังเนาะ